สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับคิดเล่นเห็นต่างกับอาจารย์ประวินแล้วก็กับแขกนะคะในเกียวโต
ครับ
ถอนหายใจอาจารย์ประวินคือทำเป็นเปลี่ยนเสื้อผ้านะ
แล้ว แต่ทำหลายตอนแล้ว
ทำหลายตอนมากเลยวันนี้
ภายในวันเดียวกันครับ
เพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์ประวินจะไปต่างประเทศนานเลยนะคะ
ไปยาวไปยาวครับ ก็เลยคิดว่าเราควรจะอัดตุนไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ
ฮะ
ก็สารภาพกันตรงๆอย่างนี้เราไม่มีไม่ผิดหลักนิเทศศาสตร์ทุกอย่างนะอาจารย์ประวินอะไรที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยเขาไม่ให้เราพูดเราพูดหมดเลย
ครับ <laughs> จริงๆแล้วเนี่ยที่เราพูดกันมาหลายตอนวันนี้นะครับเอ่อ
ค่ะ
ยังมีประเด็นไหนที่คุณแขกคิดว่าอยากจะหยิบยกมาคุยแล้วคิดว่าน่าสนใจสำหรับท่านผู้ชม
จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีเรื่องกระจุกกระจิกในญี่ปุ่นเยอะเหมือนกันนะอาจารย์ประวินที่อยากนำมาคุย
ครับ
แต่ก็นั่นแหละด้วยเอ่อ ใครคิดว่าเดี๋ยวใครอาจจะเก็บไว้เขียนในบล็อก เพราะว่าบางอย่างเนี่ยมันต้องเก็บรายละเอียดเยอะมากแต่ทีนี้เอาเรื่องนี้ก่อนก็แล้วกัน
ครับครับ
ก็คือเรื่องที่คนไทยเนี่ยตื่นเต้นกันเยอะเลยล่ะ นั่นก็คือเรื่องที่ญี่ปุ่นยกเลิกวีซ่าให้กับเรา รอคอยมานานนะอาจารย์ประวิน
ผมเคยเขียนเรื่องนี้แหย่ไปใน Facebook นะ โอ้ตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมีพวกไฮโซมาเที่ยวกันเยอะแยะเลยคราวนี้เนี่ยกลายเป็นว่าไปทางไหนในในญี่ปุ่นก็เจอแต่พวกไฮโซคนไทย แต่ว่ามองอีกแง่หนึ่งก็มันก็เป็นเรื่องดีนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขัดจังหวะอะไรนิดนึงได้ปะ
<laughs> ครับ
คือบรรดาไฮโซเมืองไทยเนี่ยนะคะ คุณผู้ชมเมื่อเขารู้เขาเห็น Facebook ของแขกกับอาจารย์ประวินคู่กันตลอดเวลาเขาก็ย้าย destination เลยค่ะ
เขาก็ไม่มากันแล้ว
เขาก็ไม่มากันแล้วนะคะ อย่าหลงตัวเองหรือว่าอย่าสำคัญตัวเองผิดนะคะ
ครับ
อาจารย์ประวิน
เอาล่ะแต่ว่าตรงนี้จุดนี้ซีเรียสนิดนึงตรงที่ว่าการที่ประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยจะให้วีซ่าฟรีนะครับกับกับอีกประเทศหนึ่งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะถ้าเกิด สถานะของสองประเทศนั้นมันไม่เท่ากันในอย่างกรณีของญี่ปุ่นกับไทยเนี่ยมันบอกกันได้มันมันไม่เท่ากันในหลายเรื่อง
อืมอืม ค่ะ
การที่ประเทศที่มีสถานะที่ที่สูงกว่าในหลายด้านเนี่ยยอมเปิดให้มีวีซ่าฟรีเนี่ยในแง่การทูตถือว่าการทูตของประเทศที่ด้อยกว่าเนี่ยประสบความสำเร็จ
อืม อ่า
ในในคือสามารถที่ยอมให้ประเทศที่มีความเหนือกว่าในสถานในหลายๆด้านเนี่ยยอมให้คนประเทศที่อยู่ในสถานที่ต่ำกว่าด้อยกว่าไม่อยากเรียกว่าต่ำกว่า
ค่ะ ค่ะ อืมอืมอืม
สถานะต่างกันเนี่ยเข้ามาเดินทางในญี่ปุ่นโดยที่ไม่ต้องใช้วีซ่าได้ผมว่ามันความสำเร็จอย่างหนึ่งอย่างที่บอกว่าตอนที่คุณแขกไปไปขอไอ้วีซ่าอะไรเนี่ยผมเข้าใจเลยว่าต้องเอาเอกสารคนไปเยอะแยะ
ค่ะ ค่ะ เออ ค่ะ
บอกตรงว่าปัญหาเรื่องนี้นะไม่ผมไม่รู้ว่าจะใช้คำว่าปัญหาดีหรือเปล่าเอาเป็นว่าทั้งหมดเนี่ยเรื่องให้วีซ่าไม่ให้วีซ่าเนี่ยมันอยู่ที่คำคำเดียวเท่านั้น trust
อื ม
ถ้าเกิดต่างชาติเนี่ยสามารถ trust คนไทยได้ว่า
อืม
เข้าไปแล้วนะครับไม่ก่อปัญหาไม่ไปหนีอยู่ต่อไม่ไปทำงานที่ผิดกฎหมายเขาเปิดให้อยู่แล้วนะฮะในสุดแล้วเนี่ย
อืม อืม อืม
เราคือจะจะโทษรัฐบาลคงไม่ได้มันต้องขึ้นอยู่กับความร่วมมือของนักท่องเที่ยวไทยด้วยเวลาไปเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยเราต้องสร้างไอ้ไอ้
ค่ะ อ่าค่ะ
reputation ใหม่เรื่อง trust นะครับเอ่อบอกตรงว่าถือพาสปอร์ตไทยเนี่ยมันมันมีข้อเสียอย่างที่คุณแขกพูดหลายอย่างจริงๆเทียบกับพาสปอร์ตของประเทศอื่นๆนะครับเอาแค่ไม่ต้องไกลตัวแค่ในภูมิภาคเราเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
มีแต่คนอยากได้พาสปอร์ตของสิงคโปร์
อ่า
นะครับเพราะว่าถือพาสปอร์ตสิงคโปร์ปุ๊บเนี่ยแทบจะไม่ต้องมีคำอธิบายเลยว่า
อืม
คุณเป็นบุคคลที่เรา trust
อืม
นะครับเพราะว่าสิงคโปร์เนี่ยมีถือพาสปอร์ตสิงคโปร์สามารถเข้าประเทศอย่างสหรัฐอเมริกาได้นะครับเข้าประเทศที่มันเคี้ยวๆอย่างอังกฤษนะครับแล้วก็ออสเตรเลีย
อืม อืม
ออสเตรเลียของของระบบออสเตรเลียดีมากกว่านั้นคือเขาจะมี list ประเทศอยู่กลุ่มหนึ่งที่
ค่ะ
เอาละไม่ต้องไปขอวีซ่าทำได้ออนไลน์แล้วออนไลน์ขอได้เลย นะฮะสะดวกมากคือไม่ต้องไปขอ
เรา เราไม่ได้อยู่กลุ่มนั้นใช่ไหม
เราไม่อยู่กลุ่มนั้นเรายังต้องอยู่ในกลุ่มที่ต้องเดินทางไปที่สถานทูตแล้วก็
ค่ะ
ขนเอกสารอย่างที่คุณแขกบอกเป็นลังๆไปขอทั้งหมดมันก็เลยเป็นเรื่องเกี่ยวกับเพราะฉะนั้นมันถึงตอบคำถามเลยครับว่าพอญี่ปุ่นเปิดปุ๊บเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
มันบ่งชี้เลยนะว่าเราก็ประสบความสำเร็จส่วนหนึ่งนะครับในการที่ให้ประเทศอย่างญี่ปุ่นเนี่ยซึ่งถือว่าเป็น destination ที่มัน popular มากๆยอมให้เราเข้าไปโดยที่ไม่ต้องใช้วีซ่า
ค่ะ ทีนี้อาจารย์ประวีณลองวิเคราะห์ให้ฟังนิดหนึ่งว่า เพราะอะไรญี่ปุ่นถึง มาเปิดให้วีซ่ากับคนไทยตอนนี้ คืออย่างแขกเนี่ยแขกไม่ค่อยรู้เรื่องต่างประเทศแขกก็จะมองว่า แล้วก็มองแบบเข้าข้างคนเสื้อแดงด้วยนะ <laughs> คือมองว่าอ่ะก็นี่ไงรัฐบาลที่ไม่ได้มาจากการรัฐประหาร
อืม
รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง คือแขกนึกไม่ออกหรอกว่าถ้าเรายังเป็นรัฐบาลที่เป็นจัดตั้งกันในกองทัพ
ครับ
เป็นรัฐบาลที่ละเมิดสิทธิมนุษยชน
อืม
ต่อให้ญี่ปุ่น คือบางคนอาจจะบอกว่าก็เศรษฐกิจญี่ปุ่นมันแย่มันอยากได้เงิน ต่อให้เขาอยากได้เงินมากแค่ไหนอ่ะ มันเขาก็ไม่
ครับ
เขาจะให้ไหม
ก็เป็นเหตุผลเหตุผลที่คุณแขกว่าก็ค่อนข้างที่จะ
ค่ะ
valid นะครับแต่ว่าในที่สุดแล้ว
ค่ะ
ต้องยอมรับจริงๆว่าเรื่องเกี่ยวกับ ปัญหาด้านเศรษฐกิจญี่ปุ่นมันก็เป็นตัวมันก็เป็นตัวเรียกว่าดัชนีชี้วัดจริงๆเป็นตัวตัดสินใจ
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับว่าทำให้ญี่ปุ่นเนี่ย ยอมเปิดตรงนี้เพื่อจะดึงเอานักท่องเที่ยวเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวจากไม่ไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะครับรู้สึกเขาเปิดให้มาเลเซียมาโดยที่ไม่ต้องใช้วีซ่าด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คืออยากจะได้เงินส่วนนี้มาช่วย ฟื้นไอ้ความ decline ของญี่ปุ่นที่เราพูดกันไปในอาทิตย์ก่อ่นหน้านั้นแล้วอันนี้เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าไอ้ข้อมูลที่คุณแขก
ค่ะอ่าใช ใช่ค่ะ
add เพิ่มเนี่ยผมคิดว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งที่น่าสนใจว่า
ค่ะ
มันก็เป็นองค์ประกอบสำคัญเช่นเดียวกันว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ยเผอิญว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีกับญี่ปุ่นนะครับอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยกรณีที่คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนายกรัฐมนตรีได้เดินทางมาเยือนญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ได้รับการตอบรับอย่างมาก
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งผมคิดว่าอาจจะไม่ทันเบรกนี้นะครับแต่ว่าอยากจะแตะไว้ตรงนี้ว่ามันเป็น
ค่ะ ค่ะ
combination กันแม้ว่าปัญหาหลักจริงๆแล้วคือเรื่องเกี่ยวกับปัญหาทางเศรษฐกิจของญี่ปุ่นแต่ผมคิดว่าไทยก็
ค่ะ ค่ะ
deserve ที่จะได้สถานะตรงนี้
ค่ะ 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 คุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อนะคะว่า ปัจจัยอะไรที่ทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยต้องเปิดวีซ่าให้กับไทยแล้วก็มาเลเซียด้วย เดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ดูแลสุขภาพให้ดี ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่
ปวดหัวเลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า
ค่ะมาคุยกันต่อเลยอาจารย์ประวิน <laughs> คือแขกมีสองประเด็นที่ติดค้างมาจากตะกี้นะคืออาจารย์ประวินบอกว่าถือพาสปอร์ตไทยเนี่ยไปที่ไหนมันก็ตกต่ำไงไปที่ไหนก็โดนดูถูกเหยียดหยามแล้วแขกก็เลยนึกถึงคนที่ชอบไล่คนออกนอกประเทศอะ
จะไล่เข้าไปแล้วพาสปอร์ตก็ดูเป็นอย่างนี้อีกแล้วไม่รู้จะไปประเทศไหนต้องขอวีซ่าอีก
ไม่ใช่ไล่เนี่ยคือมึง เอามึง
มึง
คุณคิดว่าประเทศคุณเนี่ยสูงส่งนักหนาเหรอ
อ๋อครับฮะฮะ
คือถือพาสปอร์ตประเทศไทยไปไหนก็โดนรังเกียจแล้วเธอเธอคิดเหรอเธอคิดว่ามันเป็นเมืองเงินเมืองทองเมืองเพชรเมืองพลอย
เมืองเทพสร้าง
<laughs> ทำไมถึงคิดว่าบ้านเมืองตัวเองแบบนึกออกไหมคือการที่เราคิดว่าแบบไม่ไม่รักไม่ภูมิใจที่นี่ก็ออกไปอยู่ที่อื่นมันเหมือนกับว่าประเทศเนี่ยดีงามสูงส่งเป็นแบบใครๆก็อยากมาอยู่อะไรอย่างเงี้ย
คุณแขก อย่าไปเครียดอย่าไปเครียดเพราะว่าไอ้คำพูดเหล่านี้มันไม่ใช่ตั้งอยู่บนหลักตรรกะและเหตุผลเพราะฉะนั้นช่างมันใครใครลองกล้าไล่ผมสิผมไล่มันกลับเลย
คือแบบ คือถ้าถ้าถ้าบ้านสวยอะแล้วไล่ใครออกจากบ้านแขกเสียใจไงแต่ที่บ้านแบบไม่มีใครอยากอยู่อะ
อ่า
เป็นบ้านที่ใครๆเขาเดินผ่านแล้วเขาดูถูกอะและและยังมีหน้ามาแบบว่า
กำลังจะบอกว่า อ่า หมายถึงคุณแขกกำลังจะบอกว่าถ้าเกิดว่าที่อื่นเนี่ยที่มันที่มันดีกว่าและถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสไปแล้วคงไปแล้วถูกไหมครับ
อะไรอย่างเงี้ย เราก็อยากถือพาสปอร์ตที่ดีกว่านี้ไหมอุ้ยพูดอย่างนี้เราต้องโดนด่าทั้งประเทศเลยนะอาจารย์วินแต่กำลังจะบอกว่าไอ้คำพูดเนี้ยโดย
ก็เป็นไปได้
logic แล้วมันไม่ไม่ valid อะมันไม่ make sense เลยและอีกประเด็นหนึ่งก็คือพูดถึงความสำเร็จของคุณยิ่งลักษณ์ในการมาเยือนญี่ปุ่นยังไง
ครับ ครับ คุณยิ่งลักษณ์มาต่อในส่วนที่คุณทักษิณทิ้งทิ้งเอาไว้นะครับก็เป็นส่วนเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์การปรับความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับญี่ปุ่นซึ่งก็ค่อนข้างดี ยุคสมัยของคุณทักษิณเนี่ยเป็นการเริ่มการเจรจาเจเทปปาเจเทปปาคือเรื่องเกี่ยวกับการจัดตั้งเขตการค้าเสรีระหว่างไทยกับญี่ปุ่นซึ่งลงนามไปแล้วเรียบร้อยก็จะถือว่าเป็นความสำเร็จของคุณทักษิณก็ว่าได้นะครับผมก็จุดหนึ่งที่รัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยชอบรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เป็นพิเศษนะครับก็คือว่าอย่างที่คุณแขกย้ำตั้งแต่แรกว่าเป็นรัฐบาลที่ผ่านกระบวนการเลือกตั้งนะครับตามครรลองของประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นมันมีความชอบธรรมในตัวเองแล้วก็ผมอีกนิดนึงเนี่ยคิดว่าญี่ปุ่นไม่พูดมากแต่ผมสามารถมองเห็นในแววตาของคนญี่ปุ่น
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะอืม
ว่าประเด็นที่เกิดความขัดแย้งขึ้นในปี สองพันสิบ ภายใต้รัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่มี
นักข่าวญี่ปุ่น
นักข่าวญี่ปุ่นรอยเตอร์เนี่ยซึ่งต้องถูกเสียชีวิตนะครับด้วยน้ำมือของ กองทัพไทยนะครับ
คุณฮิโรยุกินะค่ะ
ยัง ใช่ครับยังไม่ได้คลี่คลายตรงนี้ถึงแม้ว่าทางญี่ปุ่นอาจจะ
อ่าค่ะ
ทำอะไรมากไม่ได้นะจุดนี้หรือหรือแม้แต่ว่าพยายามผลักดันให้รัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเอ่อเร่งรัดเนี่ยซึ่งมันก็อยู่นอกเหนือความควบคุมของคุณยิ่งลักษณ์เพราะมันอยู่ในกระบวนการศาลใช่ไหมครับแต่ผมคิดว่าลึกๆแล้วเนี่ยเขายังไม่สามารถลืมได้เขามาถึงญี่ปุ่น
อืม อืม มัน
กับสิ่งที่เกิดขึ้นครับ
ไม่มีทางหรอกที่จะลืม
ฮะคราวนี้พอถึงเป็นยุคยุคสมัยนี้เนี่ยนะครับก็เลยมันสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปผมคิดว่าเขาก็ค่อนข้างยินดีแล้วคุณยิ่งลักษณ์มาเนี่ยมี
ค่ะ
agenda เด่นชัดมาก
อืม
นะครับการมาเยือนครั้งที่แล้วเนี่ยนอกจากจะได้รับเอ่อเอ่อ popularity เนี่ยจากชาวญี่ปุ่นแล้วเนี่ยยังมาด้วยเรื่องเนื้อเนื้อทั้งสิ้นเช่นมีการมาขอให้ญี่ปุ่นเนี่ยไปช่วยไทยลงทุนในโครงการทวายท่าเรือน้ำลึกทวายเพราะตอนนี้เราก็ยังขาดแคลนเรื่องเกี่ยวกับเงินทุนอยู่นะครับนอกจากนั้นแล้วก็ยังขอให้ไปลงทุนในเรื่องเกี่ยวกับโครงการโครงสร้างพื้นฐานในไทยหลายอันเรื่องเกี่ยวกับการสร้าง
ค่ะ ค่ะอืม ค่ะ ค่ะ
satellite แม้แต่ไอ้โครงการรถไฟความเร็วสูงเนี่ยก็ได้ยินมาแค่เขาแว่วๆว่าอาจจะมีเงินจากญี่ปุ่นมาลงทุนด้วยหรือแม้แต่การจะขอเทคโนโลยีนะครับจากญี่ปุ่นผมคิดว่าทั้งจุดทั้งหมดเนี่ยมันทำให้ความสัมพันธ์มันดูดีแล้วก็
ค่ะอืม ค่ะ ค่ะ
ความสัมพันธ์ที่มันดูดีเช่นนี้เรียบเรียบง่ายเช่นนี้เนี่ยมันนำไปสู่การ
ค่ะ
ขอยกเว้นวีซ่าได้อย่าง
ยกระดับทางการทูตนะคะค่ะ
ครับ ภาษาการทูตก็ใช้ว่าขอยกเว้นนะครับการตรวจตรวจลงตาลงตราวีซ่าเนี่ยซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่ที่จะทำเพราะว่าเราก็ก่อปัญหาในญี่ปุ่นเยอะนะครับคุณแขกเคยอยู่ก็คงทราบว่าหนีมานะครับเอ่อมาขายเอ่อประเวณีบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็เยอะแยะจนทำให้มันเกิดเป็นปัญหาแต่ว่าในที่สุดแล้ว
ค่ะ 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 อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมคิดว่ามันมันไปถึงจุดที่มันมีการพัฒนาดีพอสมควรแล้วก็ตัวคุณยิ่งลักษณ์เองผมไม่อยากพูดมากกว่านี้ก็ได้รับความนิยมมากถึงขนาดได้
อืม
รับอัญเชิญ
อัญเชิญนะลงปกเลยนะ
อัญเชิญเลยนะไปลงหน้าปกหน้าปกนะไม่เกี่ยวกับเรื่องรังไข่อะไรทั้งสิ้นนะ
ค่ะ
<laughs> อย่าเสียสติ
ค่ะเขาลงปกในฐานะเป็นบุคคล เขาเรียกว่าอะไรบุคคลที่
ทางคนญี่ปุ่นชื่นชอบนะครับก็คิดว่าจะช่วยยอดขายทำนองอย่างนั้นครับ
เออคือค่ะ คือ popular มากพูดอย่างนั้นดีกว่านะคะแล้วก็แขกก็คุยกับนักวิชาการญี่ปุ่นบางท่านนะคะที่รู้เรื่องเมืองไทยรู้เรื่องญี่ปุ่นก็บอกว่า
ครับ ครับ
เออพ่อค้าญี่ปุ่นกลุ่มกลุ่มพ่อค้ากลุ่มนักธุรกิจญี่ปุ่นชื่นชมคุณยิ่งลักษณ์มาก
ครับ
คือโดยทั่วไปแล้วบังเอิญเนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยรู้ คือเราไม่ค่อยรู้สถานการณ์การเมืองประเทศอื่นอ่ะคือนักการเมืองญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นเขาก็ fed up กับนักการเมืองเขาคือเบื่อเบื่อไหนไหนนักการเมืองพูดจาไม่รู้เรื่องทำงานไม่เก่งแล้วเขารู้สึกว่าเขาบอกว่าโดยเปรียบเทียบเนี่ยเขารู้สึกว่านักการเมืองไทยอะดูอย่างคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยอย่างพูดจารู้เรื่องนะ
<laughs> ครับ
<laughs> ว่ามันมีนักการเมืองญี่ปุ่นจำนวนมากที่พูดพูดออกสื่อทีไรก็เจ๊งทุกทีอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาก็รู้สึกว่าเป็นนี่เป็นนักการเมืองที่มีมีคุณภาพอะแล้วก็คืออย่างน้อยก็
ครับ ฮะ ครับฮะ
efficient คือหมายความว่าทำงานทำงานแล้วมันจบอะ
ครับ ฮะ
อ่าอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ก็เกี่ยวข้อง
ครับ
กับ เรื่องที่เราพูดเรื่องแบบเออทำไมความ ประเทศไทยได้ถูกยกระดับความสัมพันธ์
ครับ
ขึ้นมานะคะก็ไม่ต้องถูกกดขี่ข่มเหงอีกก็ไม่ต้องไปขอวีซ่าแล้วมีสายตาดูถูกมา
ฮะ ครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยนะฮะนอกจากเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเอ่อเราดูที่ความสัมพันธ์แบบทวิภาคีก็คือความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับญี่ปุ่นว่ามันก้าวไปถึงไหนแล้วอีกอันหนึ่งผมคิดว่าญี่ปุ่นเนี่ยนอกจากเรื่องการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจภายในประเทศที่ต้องการนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นอีกอันหนึ่งยังเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมืองระหว่างประเทศด้วยแต่ผมไม่อยากทำให้เอ่อท่านผู้ชมอยู่เนี่ยเบื่อไม่อยากเอาเรื่องวิชาการเยอะแต่ขอพูดแตะนิดนึงแล้วกันว่า
ค่ะ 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 อืม ค่ะ เออ เออ ค่ะ
ญี่ปุ่นตอนนี้กำลังถูกมองว่าเป็นลูกไล่จีนนะครับแล้วก็จีนเนี่ยลุกในเมืองไทยมากตอนนี้เนี่ยจีนเนี่ยเขาไม่เลิกเขานอกจากเที่ยวในประเทศแล้วเนี่ยกลุ่มหนึ่งเลิกแล้วด้วยกลุ่มหนึ่งไฮโซคือเที่ยวนอกแล้วเพราะฉะนั้นจีนเนี่ยเป็นคลื่นของนักท่องเที่ยวรุ่นใหม่ที่มาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็ผมคิดว่าญี่ปุ่นก็กลัวที่จะเสียคือไม่ใช่แค่เสียเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวแต่หมายถึงว่าสินค้าจีนอะไรด้วยเพราะฉะนั้นญี่ปุ่นถึงมีความรู้สึกว่าการเติบโตของจีนที่เราคุยกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
The Rise of China เนี่ย
ค่ะ อ่า
มันเป็นจุดหนึ่งที่บังคับให้ญี่ปุ่นเนี่ยต้องปรับนโยบายที่มีต่อ
ค่ะ
เอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยรวมถึงไทยด้วยว่า
อืม อืม
เราจะมาทำเป็นไฮโซอย่างเดียวอุ๊ยอยู่อยากเข้าอยู่ต้องขอวีซ่านะเขาอาจจะแพ้ในเกมการเมืองระหว่างประเทศเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมองในเรื่องเกี่ยวกับ
อืม อืม อืม
พหุภาคีทวิภาคีคู่กันไป
แล้วบางคนเขาก็วิเคราะห์อย่างนี้ด้วยนะคะอาจารย์ว่าคนไทยไปเที่ยวเกาหลีเยอะมากช่วงหลังๆเพราะว่าวีซ่าฟรีแล้วญี่ปุ่นก็อ่ะแล้วจะยังไงสูญเสียตลาดการท่องเที่ยวนี้ให้กับเกาหลีและอย่างที่รู้กันนักท่องเที่ยวไทยเป็นนักช็อปนะ
วีซ่าฟรี
ช็อปกันหน่ำ summer sale จริงๆแขกไปโซลร้านเครื่องสำอางทุกร้านพูดภาษาไทยแล้วพูดเก่งมากๆด้วยนะคะนั่นก็คือแล้วเกาหลีก็เก่งมากพอญี่ปุ่นเปิดวีซ่าฟรีเขาทำไงรู้ว่าขายตั๋วพ่วง
Summer Sale ฮะ ครับ
เที่ยวญี่ปุ่นและเที่ยวเกาหลี
แสบมาก
คือเห็นไหมแล้วแขกก็เลยแบบว่าเนี่ยเรื่องที่เราพูดถึง declining Japan นะมันก็สู้เกาหลีได้ไหมคือ
นี่ถ้าผมเป็นญี่ปุ่นนี่โกรธเลยนะเนี่ย
คือญี่ปุ่นเอ้ยคือเกาหลีนี่สู้ยิบตานะคือแบบว่าเอ้าเหรอเธอจะไปเที่ยวญี่ปุ่นเหรอจะพ่วงแถมเกาหลีเพราะว่าก็ใกล้ๆเอาไหนๆก็ไปญี่ปุ่นแล้วก็แวะเกาหลีด้วยเออไม่ไม่มียอมแพ้เลยเดี๋ยวช่วงหน้านะคะอาจารย์ประวินบอกว่ามีกรณีของการที่มาถึงตมแล้วล่ะลงลง
ครับ
landing แล้วเรียบร้อยแล้วก็ถูก reject กลับไปก็มีนี่นะว่าคุยกันว่าสำหรับคนที่จะมาเที่ยวญี่ปุ่นนะคะก็อาจจะต้องเตรียมตัวนะคะไม่ใช่ว่าเขายกเลิกวีซ่าแล้วมายังไงก็ได้นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ ค่ะ เราอยู่นี่ค่ะยังไม่เคยเจอนักท่องเที่ยวคนไทยนะอาจารย์ประวินเจอมั่งหรือยัง
ก็เออไม่ค่อยเจอนะแต่ว่าเออบางทีมันก็เอาเรียกว่าไม่บ่อยแล้วกันนะครับนอกจากว่าต้องเข้าไปในเมืองเผอิญว่าผมก็อยู่บนยอดเขานะครับเออ
ค่ะ ไม่ค่อยเข้าเมืองกันเท่าไหร่นะพวกเราอ่ะจะว่าไปก็อยู่กันแถวๆนี้
ไม่ค่อยได้เข้าเมืองถ้าเข้าเมืองก็ ครับก็จะก็ได้ยินแต่ว่าผมผมได้ยินคุยกับพวกนักศึกษานะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
คนไทยที่นี่ก็ ต่างคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามีนักท่องเที่ยวเนี่ยชาวไทยได้ทยอยกันมาแล้ว
อืมค่ะ
นะครับ แล้วก็ผู้ช่วงนี้อาจจะร้อนแต่ว่ามันก็เป็นช่วงที่สวยเหมือนกันที่จะมาเยือนเกียวโต
ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่อันนี้มาดูนิดนึงว่ามีคนไปโพสต์ในพันทิปแล้วก็มีบล็อกเกอร์คนญี่ปุ่นนะคะก็มีความเห็นเกี่ยวกับการที่รัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยยกเลิกวีซ่าของคนไทยคนญี่ปุ่นเขาดีอกดีใจกันนะเพราะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยไปเที่ยวเมืองไทยกันเยอะและหลายๆคนญี่ปุ่นจำนวนมากก็มีประสบการณ์ที่ดีต่อเมืองไทย
ครับ ครับ ครับ
แล้วมักจะไม่ไม่ได้รังเกียจคนไทยคือคนญี่ปุ่นเป็นอย่างนี้อาจารย์ปูวินตราบเท่าที่เราเป็นคนนอกอ่ะเป็นไกจินน่ะและถ้าจะมาชั่วครั้งชั่วคราวอย่างเงี้ยเขาจะ
อืม อืม โอเค
happy เขาจะต้อนรับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรายกระดับสถานะของเราจากไกจินหรือคนนอกเนี่ยมาเป็นครึ่ง
อืม อืม
ครึ่งนอกครึ่งในเนี่ยบางทีเราก็จะก็มีปัญหานะ
เริ่มอึดอัดแล้ว
บอกว่าญี่ปุ่นไม่มี racist บางทีก็มี
ครับครับ
นิดๆแต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยคนญี่ปุ่น friendly มาก
ครับ
แล้วคนไทยที่มาเที่ยวญี่ปุ่นส่วนใหญ่ก็จะกลับไปเขียนเรื่องราวดีๆทั้งนั้นเลยนะคะบอกว่าคนญี่ปุ่นน่ารัก
อืม
ให้บริการดีไปซื้อของในห้างก็กุลีกูจอนะคะอย่างนี้ก็ว่าไปแต่มันมีอันนึงน่าสนใจมากเลยอาจารย์ภูยังมีรายการทีวี
ครับ
ของญี่ปุ่นในรายการเกมโชว์เนี่ยเขาก็มีสถิติเขาไปสำรวจมาเขาบอกว่าไปถามผู้หญิงประเทศต่างๆเนี่ยพูดประเทศที่ชอบหนุ่มญี่ปุ่นมากที่สุดอันดับหนึ่งประเทศไทย
ว้าว
สามสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับสองสิงคโปร์ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ อันดับสามอินโดนีเซีย ยี่สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วประเทศที่ชอบสาวญี่ปุ่นมากที่สุด
อ่า
ก็ยังเป็นไทยอีกนะคะคือหนุ่มหนุ่มไทยชอบสาวญี่ปุ่นมากที่สุด ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แน่อาจารย์ปวิน
ครับ
รองลงมาคือจีนจีนนี่เซอร์ไพรส์นะ
ฮะ
คือแขกก็แบบว่าทะเลาะกันจะเป็นจะตายทุกเรื่องเรื่องสงครามเรื่องเกาะแต่ปรากฏว่าพอมาถึงเรื่องผู้หญิงนะผู้หนุ่มจีนก็ชอบสาวญี่ปุ่น
ฮะครับ
แล้วก็ลองมาเป็นเวียดนามหนุ่มเวียดนามก็ชอบสาวญี่ปุ่นก็สถิติสูสี
ครับ อย่างไรก็ตามไทยครองแชมป์ทั้งสองในสองประเภท
สูสีนิดนึง ทั้งสองเพศ
ฮะ
ไม่มีใครสำรวจเกย์เพศที่สามบ้างเลยนะ
<laughs> ก็คิดว่าคงจะได้นะ
ก็นะเพราะว่าใครนะโคใช่ไหม
ฮะ
ที่เป็นดาราหนังโป๊ญี่ปุ่นที่ตายอ่ะโอ้โหก็ทำโศกาอาดูลนะเกย์ไทยร้องห่มร้องไห้น้ำตาจะเป็นสายเลือด
ครับ ใส่ชุดดำสามเดือน
แต่อาจารย์ประมินบอกว่าคนไทย <laughs> จะให้ไปสำรวจว่า
<laughs> อันนี้จริงๆ off record นะ
จะให้ไปถามชาติไหนก็คงชอบหมดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็เราคุยกันเล่นกันครับต่อให้เป็นคนอังกฤษคนเยอรมันคนฝรั่งเศสคนไทยคงจะชอบแบบนะฮะติดอันดับหนึ่งครับ
เออ แต่จะว่าไปแล้วแขกว่าญี่ปุ่นเป็นแฟนตาซีหลายอย่างสำหรับคนไทยหนังโป๊ก็ใช่คือไม่แปลกใจอะว่าเวลาไปถามผู้ชายไทยแล้วแบบมีแฟนซีมีแฟนตาซีกับสาวชาติไหนมากที่สุดเพราะว่าบริโภค
ครับ ครับ
หนังหนังโป๊ญี่ปุ่นเยอะนะคะก็จะฝันถึงสาวญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่รู้มันมาเจอแต่พอมาเจอตัวจริงเขาก็บอกว่าเขาชอบนะเขาบอกว่าผู้หญิงญี่ปุ่นเนี่ยน่ารักอนนเนอ่อนโยนช่างเอาใจอะไรอย่างงี้ไม่หฤโหดเหมือนสาวไทย
ครับ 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 ผมคิดว่ามันมันเป็นแฟนตาซีส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งผมคิดว่ามันเป็น
อืม
Mystery ก็คือความลึกลับ
อืม
นะครับผมคิดว่าในการดีลกับคนต่างชาติอื่นๆ อย่างโดยเฉพาะคนที่เป็น Caucasian เนี่ยฝรั่งผมคิดว่า
อืม
what you see is what you get
อืม
นะครับแต่ผมคิดว่าสำหรับคนญี่ปุ่นเนี่ยบางทีมันมีแฟนตาซีแล้ว
อืม
แล้วมันยังทำให้ต้องไปค้นหาต่อเพราะผมคิดว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยจากภายนอกนี่คือพูดจากประสบการณ์ที่อยู่ที่นี่แค่เพียงปีเดียวนะฮะว่า
อืม อ่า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  อ่า
polite น่ารัก แต่ว่าถามจริงเถอะว่าคุณรู้จักไหมว่าลึกๆแล้วเนี่ย
อืม
เขาคิดอะไรยังไง มันอีกแบบหนึ่งผมคิดว่ามันมันเป็นมันก็เป็นความ
อืม
น่าสนใจแบบหนึ่งนะเรื่องความเรื่องความลึกลับ
challenge นะ แขกว่าการรู้จักคนญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเรื่องท้าทายมากเขาเข้าถึงยากอะจะว่าไปคนญี่ปุ่นเราเราไม่รู้หรอกว่าแบบเวลาเขา
ครับ ครับ
polite กับเราเนี่ย เขาเขารู้สึกยังไงกับเราจริงๆอะไรอย่างนี้แต่ว่าอะกลับมาเรื่องนี้ว่ามีเหมือนกันนะมาแล้วถูก reject ถูกส่งกลับอะเพราะอะไรคะอาจารย์
มันมันคิดยังไงถูกต้องถูกต้องครับฮะ ครับ ครับ ผมที่ผมได้ยินมานะที่ทางนักศึกษาเนี่ยเขามาเล่าให้ฟังก็เป็นคนไทยนะครับมาแล้วก็
อืม
ใช้โอกาสจากการที่วีซ่าฟรีแล้วก็มาแต่สรุปว่าพอมาถึงตมเนี่ยอย่าอย่า
อืม
expect อย่าคาดหวังว่ามาถึงปุ๊บยื่นพาสปอร์ตปุ๊บนะครับเอานิ้วชี้สองนิ้วแตะมองกล้องถ่ายหน้าแป๊บเดินออกมันไม่ใช่
อืม อืม
มันก็ยังต้องมี conversation คือยังต้องมีการถามตอบนะครับว่า
อืม
อันนี้ก็เป็น basic นะครับคำถามทั่วไปว่าคุณจะมากี่วันมานานแค่ไหนคุณจะพักอยู่กับใครนะครับคุณเอาเงินส่วนตัวมาเท่าไหร่ผมคิดว่าส่วนนี้เนี่ยเป็นทิปแล้วกันว่า
อืม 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 ค่ะ
คนไทยจะมาเตรียมตัวนิดนึงถ้ามีเอกสารอะไรที่สามารถที่จะยืนยันได้เอามาด้วยเสิร์ฟว่าน้องคนนี้เนี่ยเหมือนกับว่าตอบไม่ได้เลย
ค่ะ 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 มาคนเดียวด้วย
เออก็คิดว่าคงมาคนเดียวเพราะฉะนั้นพอตอบไม่ได้เป็นกรณีที่ที่แปลกมากเขาก็เลยจับให้น้องคนนี้เนี่ยขึ้นการบินไทยกลับเลย นะครับเพราะว่ามันไม่มีเอ่อเอกสารอะไรที่สามารถยืนยันว่าน้องเนี่ยสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยเอ่อมาท่องเที่ยวแล้วก็อยู่ได้ด้วยตัวสามารถอยู่ได้อะนะครับมีเงินพอก็เป็นก็เป็นอุทาหรณ์เรื่องหนึ่งเหมือนกันนะครับว่า
เออ แต่ก็เข้าใจได้นะอาจารย์ประวินคือนึกภาพออกไหมคือเขาคงไม่ได้คิดว่าจะมาหนีวีซ่าทำงานอะไรหรอก
เข้าใจเข้าใจครับ
เกิดเกิดมาแล้วแบบพูดถามอะไรก็ตอบไม่ได้แล้วคุณจะไปหาโรงแรมอยู่ได้ยังไง
ถูกต้องฮะครับฮะ
คุณจะเที่ยวคนเดียวได้ยังไงคุณจะหลงทางไหมคือมันดูดูดูไม่
ครับ
make sense แล้วคุณจะมีความสามารถที่จะเดินทางคนเดียวได้เขาก็ต้องส่งกลับปะ
ครับ ฮะ ครับก็ก็เป็นไปได้เพราะประเด็นนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเออเออ
อืม
น้องๆหลายคนอาจจะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ไม่ต้องพูดถึงเลยว่าพูดภาษาญี่ปุ่นมันคงไม่ได้อยู่แล้วล่ะถ้าพูดไม่ได้แล้วเจอคำถามยากๆอย่างเดียวทำคือโยนเอกสารให้เขาไปเลยให้เขาดูว่าเรามีเอ่อเอกสารหลักฐานที่คิดว่าจะสามารถอยู่ได้นะครับไม่มีปัญหาเพราะฉะนั้นก็เตือนนิดนึงแล้วกันมานะครับถึงจะวีซ่าฟรีแล้วเนี่ย
อืม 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 อืม
เอ่อไม่ได้หมายความว่า จะจะผ่านไปได้ง่ายๆอย่างนั้นผมเองมีวีซ่าอเมริกาเนี่ยเข้าสิบปีนะครับทุกครั้งเนี่ยเจอคำถามยากๆทุกครั้ง
ค่ะ อืม อืม
แม้แต่ว่าเราเดินทางบ่อยแล้วแล้วก็มีจดหมายหรือต้องมีจดหมายเชิญอะไรอย่างนี้ด้วย
ภาษาอังกฤษ เต็มที่แล้วเออก็ยังมีปัญหาทีนี้มันมีข่าวลือด้วยเรื่องวีซ่าของจีน
ครับครับ ครับ ครับอันนี้อันนี้ก่อนจะก่อนจะปิดวันนี้แล้วกันนะครับคือว่ามันก็พอวีซ่าฟรีของญี่ปุ่นแล้วเนี่ยมันมีการปล่อยข่าวลือไม่รู้ว่าเป็นต้องการที่จะ discredit รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์หรือเปล่าว่าจีนก็ใช้วีซ่าฟรีแล้วทันใดนั้นเนี่ยจีนรีบออกมาปฏิเสธว่าไม่ใช่
เออ เออค่ะ เอ อค่ะ อืม
อาจจะยังอยู่ในช่วงการเจรจาก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ณตอนนี้
อืม
ขอพูดทีนะครับว่าคนไทยที่เดินทางไปประเทศจีนยังต้องใช้วีซ่าครับ
อ่านะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับวีซ่าแล้วก็นิดนึงคือเรื่องวีซ่าฟรีเนี่ยอาจจะถูกยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้
ถูกต้องอันนี้อาจจะเป็นช่วงที่เรียกว่า trial period นะครับ คือช่วงทดสอบ
ค่ะ ช่วงเขาเรียกอะไรดีอะ probation อ่าเป็นช่วงทดลองงานเพราะฉะนั้นคนไทยตอนนี้เขามีปัญหามีปัญหากับนักท่องเที่ยวจีนเยอะมากบ่นกันว่านักท่องเที่ยวจีนไม่
probation ว่ามันจะ work ไหม ครับ
behave อย่างนั้นอย่างนี้นะคะแขกไม่ได้ห่วงว่าคนไทยมาญี่ปุ่นแล้วจะไม่ behave แต่ก็ ไม่รู้ล่ะว่าไอ้อะไรนะไอ้วีซ่าฟรีเนี่ยถ้าหากว่ามันมีปัญหารุนแรงมีปัญหาอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นก็ก็ก็ลุ้นกันไปนะคะว่า
ครับ
ไอ้วีซ่านี้ไม่แน่ว่าถ้า มาแล้วดี happy เงินทองไหลมาเทมาประเทศญี่ปุ่นจากสิบห้าวันก็อาจจะเป็นหนึ่งเดือนจากหนึ่งเดือนก็อาจจะเป็นสามเดือน
ครับ
แต่ถ้าเกิดมาแล้วเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมาแขกไม่ได้คิดว่าจะเป็นปัญหาจากนักท่องเที่ยวคนไทยหรอกอาจารย์ประวินเกิดโครมครามลากรถถังกันออกมานะ
ครับ <laughs> ก็เป็นไปได้ครับ
ยิงนักข่าวญี่ปุ่นตายอีก สองสาม คนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คงมีผลกระทบต่อเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแล้วก็เรื่องวีซ่าแน่นอนนะคะนี่ก็เป็นเล็กๆน้อยๆนะคะจากเรื่องรอบๆตัวเราที่เราอยู่ในชุมชนเล็กๆของเราในเกียวโตก็มาแบ่งปันให้คุณผู้ชมฟังนะคะวันนี้คิดเล่นเห็นต่างกับอาจารย์ประวินแล้วก็แขกก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่เมื่อชาติต้องการค่ะสวัสดีค่ะ
อืมอืมอืม ครับ ครับ สวัสดีครับ